สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลหุ้น DMT หรือบริษัททางยกระดับดอนเมืองจำกัดมหาชนกันนะคะ เรามีข้อมูลหลายส่วนเลย ทั้งรายงานบทวิเคราะห์ ข้อมูลจากตลาดข่าวต่าง
ครับผม DMT ก็คือผู้บริหารดอนเมืองโทลล์เวย์ที่เราคุ้นเคยกันดี เส้นทางสำคัญเชื่อมกรุงเทพตอนเหนือนะครับ
ๆ ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้คือกลั่นเอาประเด็นสำคัญสำคัญออกมาเลย ทั้งเรื่องธุรกิจหลัก การเงิน การลงทุน แล้วก็แผนในอนาคตกับความท้าทายของเขาค่ะ
ได้เลยครับ เริ่มที่ตัวธุรกิจหลักก่อนเลย หัวใจของ DMT ก็คือสัมปทานทางยกระดับอุตราภิมุขหรือดอนเมืองโทลล์เวย์นี่แหละครับ ระยะทางรวมๆก็ 21 กิโลเมตร
อ๋อ ที่วิ่งยาวๆ จากดินแดงไปถึงอนุสรณ์สถานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตัวสัญญานี่เป็นแบบ BTO นะครับ Build Transfer Operate คือเอกชนลงทุนสร้าง แล้วก็โอนให้รัฐ แล้วก็ได้สิทธิ์บริหารเก็บเงินไป
อืม แล้วสัมปทานปัจจุบันนี่จะหมดเมื่อไหร่คะ
กันยายนปี 2577 ครับ อีกไม่ถึง 10 ปีแล้ว
โอ้โห ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ
ครับ รายได้หลักก็แน่นอนมาจากค่าผ่านทาง ซึ่งตามสัญญาก็จะมีการปรับขึ้นทุก 5 ปี นี่แหละครับ แล้วก็ตอนนี้เขากำลังปรับปรุงระบบด้วยนะ จากเดิมที่เป็นแบบเก็บเงินสด manual ก็ไปสู่ระบบอัตโนมัติ หรือ ETC มากขึ้น
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพลดรถติดหน้าด่านอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ
ค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องสถานะการเงินกันบ้าง ข้อมูลที่เรามีนี่ชี้ว่าฟื้นตัวดีมากเลยนะคะ หลังโควิด ทั้งรายได้กำไรกลับมาโตได้ดี
ใช่ครับ ฟื้นตัวชัดเจนเลย แล้วจุดที่น่าสนใจมากคือ งบดุลเขาแข็งแกร่งมากนะครับ อัตราส่วนหนี้สินต่อทุนหรือ DE เนี่ย ต่ำมาก
ต่ำนี่คือดีใช่ไหมคะ แสดงว่าไม่ค่อยได้กู้เยอะ
ๆ ถูกต้องครับ สะท้อนวินัยทางการเงินที่ดีเลย แล้วก็ความสามารถในการทำกำไรนี่โดดเด่นมาก อัตรากำไรสุทธิก็สูง EBITDA ก็สูง
อืมันบอกอะไรเราได้บ้างคะการที่กำไรเขาสูงสูงเนี่ย
ก็บ่งชี้ถึงประสิทธิภาพการดำเนินงานที่ดีครับ แล้วก็อาจจะมีอำนาจในการกำหนดราคาประมาณหนึ่งด้วย เพราะเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ แต่ที่เด็ดสุดๆเลยนะ คือนโยบายปันผล
อ๋อ เรื่องปันผลนี่เอง
ครับ เขาประกาศเลยว่าจะจ่ายไม่น้อยกว่า 90%ของกำไรสุทธิ ซึ่งมันส่งผลให้ Dividend Yield หรืออัตราผลตอบแทนเงินปันผลเนี่ยสูงมาก
สูงแค่ไหนคะพอจะบอกตัวเลขได้ไหม
ข้อมูลล่าสุดนะพฤษภา60เนี่ยอยู่ที่ราวๆ8.2%เลยนะครับ แถมจ่ายสม่ำเสมอด้วย
โห 8%กว่านี่มันสูงมากเลยนะคะ น่าสนใจมากสำหรับคนชอบหุ้นปันผล แต่เอ๊ะ พอมองไปที่สัมปทานที่เหลือไม่ถึง 10 ปี มันดูดีเกินจริงไปหรือเปล่าคะ หรือว่าตลาดมองข้ามอะไรไป
นั่นสิครับ
เพราะดูเหมือนราคาหุ้นมันสวนทางเลย คือค่อนข้างผันผวน แล้วก็ปรับตัวลงต่ำกว่าช่วงก่อนๆด้วย ต่ำกว่าราคา IPO อีก ทั้งที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็แนะนำซื้อนะคะ ให้เป้าหมายเฉลี่ยตั้งประมาณ 14.3 บาท สูงกว่าราคาปัจจุบันพอสมควรเลย
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากครับ คือความแตกต่างระหว่างมุมมองนักวิเคราะห์กับราคาหุ้นเนี่ย มันก็น่าจะสะท้อนความกังวลของตลาดจริง ๆ นั่นแหละครับ
กังวลเรื่องอะไรเป็นหลักคะ
หลักๆ เลยก็คือความไม่แน่นอนหลังปี 2577 พอมันหมดสัมปทานแล้วธุรกิจจะเป็นยังไงต่อ อันนี้น่าจะเป็นคำถามใหญ่ที่สุด แล้วก็อาจจะมีเรื่องข้อพิพาททางกฎหมายกับกรมทางหลวงด้วย
อ๋อ ที่มีข่าวเรื่องเรียกร้องค่าชดเชยช่วงโควิดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มูลค่าก็ราวๆ 2.3 พันล้านบาท คือผลมันยังไม่สิ้นสุดยังไม่ชัดเจน แต่อาจจะส่งผลต่อบรรยากาศการเจรจาเรื่องอื่นๆ ในอนาคตได้เหมือนกัน
ราคาหุ้นก็เลยเหมือนจะสะท้อนความกังวลเรื่องอนาคตไปแล้ว ทั้งๆที่ปัจจุบันผลประกอบการก็ฟื้นตัวดี แล้วปัจจัยขับเคลื่อนสำคัญอย่างปริมาณจราจรเองล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ปริมาณจราจรก็ฟื้นตัวแข็งแกร่งต่อเนื่องนะครับหลังโควิด แต่ว่าต้องยอมรับว่าถ้าเทียบกับช่วงก่อนโควิด อย่างข้อมูลปี 66 เนี่ย ก็ยังต่ำกว่าอยู่ประมาณ 27.5%
อ๋อ ยังไม่กลับไปเท่าเดิม
ยังครับ แต่แนวโน้มโดยรวมก็เป็นบวกนะครับ ได้แรงหนุนจากหลายอย่างเลย ทั้งเศรษฐกิจการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัว การขยายตัวของเมืองไปทางโซนเหนือมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็อย่าลืมว่าเส้นนี้เป็นทางหลักไปสนามบินดอนเมืองด้วย แล้วก็ยังมีแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในอนาคตอีก อย่างมอเตอร์เวย์ M5 รังสิตบางปะอิน M6 โคราช หรือการขยายสนามบินดอนเมืองเฟส 3 พวกนี้ก็น่าจะช่วยเพิ่ม traffic ได้อีกครับ
ฟังดูปัจจัยบวกเรื่อง traffic ก็ยังมีอยู่นะคะ แต่แน่นอนด้วยความเสี่ยงเรื่องสัมปทานที่จะหมดอายุ DMT เขาก็คงไม่ได้อยู่เฉยๆ แน่ ๆ เห็นว่ามีแผนรับมือที่เรียกว่า New S Curve ด้วย กลยุทธ์นี้มันคืออะไรคะ
ใช่ครับ เพื่อจะรับมือกับความท้าทายเรื่องสัมปทานนี่แหละ เขาก็เลยวางกลยุทธ์ที่เรียกว่า New S Curve ขึ้นมา เป้าหมายก็คือหาแหล่งรายได้ใหม่ๆ สร้างการเติบโตใหม่ๆ นอกเหนือจากโทเวเดิมนี่แหละครับ เป็นการกระจายความเสี่ยง
แล้วเขาจะไปหาจากไหนคะ แหล่งรายได้ใหม่เนี่ย
แผนหลักๆที่ประกาศออกมานะครับ ก็คือสนใจจะเข้าร่วมประมูลโครงการทางด่วนใหม่ๆ ของภาครัฐ อย่าง M5 รังสิตบางปะอินที่พูดถึงไว้ตะกี้ M82 บางขุนเทียนบ้านแพ้ว M9 วงแหวนตะวันตก แล้วก็มีแผนจะพัฒนาจุดพักรถหรือ Rest Area ด้วยครับ
อ๋อ ก็คือยังอยู่ในธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานคมนาคมเป็นหลักแต่ขยายไปโครงการอื่น แล้วเรื่องบริษัทย่อยกับการเอาเทคโนโลยีมาใช้ล่ะคะ เห็นว่าก็อยู่ในแผนนี้ด้วย
ถูกต้องครับ อันนี้ก็น่าสนใจ มีการตั้งบริษัทย่อยขึ้นมาอย่างเช่น Alpha DM Tech อันนี้จะเน้นพัฒนาเทคโนโลยีเลย ใช้พวก AI Deep Learning มาช่วยจัดการจราจรความปลอดภัย
อืม เอา AI มาใช้เลย
ครับ ซึ่งเทคโนโลยีพวกนี้อนาคตอาจจะต่อยอดไปใช้กับโครงการอื่น ๆ หรืออาจจะขายเป็นโซลูชันให้หน่วยงานอื่นก็ได้ แล้วก็มี ASAI Asia อันนี้ร่วมทุนกับ partner ญี่ปุ่นทำธุรกิจด้านวิศวกรรม ซ่อมบำรุงโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะเลย ซึ่งตลาดนี้ก็มีโอกาสโตนะครับ
ค่ะ แล้วด้านเทคโนโลยีอื่น ๆ ล่ะคะ
ก็มีการพัฒนาช่องทางชำระเงินใหม่ ๆ ที่เรียกว่า Smart Pay เตรียมพร้อมจะเชื่อมกับระบบ M-Flow ของภาครัฐด้วย แล้วก็มีโครงการที่เกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV เช่น Tollway EV Way ร่วมกับ Nostra แล้วก็มี MOU กับทาง EVMe ด้วยครับ
เหมือนพยายามจะเกาะกระแสเทคโนโลยีใหม่ ๆ ด้วยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีเรื่องความยั่งยืนด้วยนะ เช่น ติดตั้ง Solar Rooftop ตั้งเป้าเป็น Carbon Neutrality ภายในปี 2593
โห ฟังดูมีแผนเยอะแยะเลยค่ะ ทั้งประมูลโครงการใหม่ ทั้งบริษัทย่อย ทั้งเทคโนโลยี แต่ว่าธุรกิจใหม่ๆ เหล่านี้มันก็ดูเหมือนยังต้องใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองนะคะ ว่าจะโตทันไหม จะสร้างรายได้มาทดแทนธุรกิจเดิมได้มากน้อยแค่ไหน
ใช่เลยครับ
การหา New S Curve นี่ก็เหมือนแข่งกับเวลาเหมือนกันนะคะ ก่อนที่สัมปทานเดิมจะหมดไป
ความท้าทายหลักก็คือตรงนั้นเลยครับ ความเสี่ยงสำคัญที่สุดก็คือการสิ้นสุดสัมปทานปี 77 นี่แหละ รองลงมาก็คือข้อพิพาททางกฎหมายที่ยังไม่จบ ความผันผวนของเศรษฐกิจที่มันกระทบปริมาณจราจรได้โดยตรง แล้วก็การแข่งขันที่สูงมากในการไปประมูลโครงการใหม่
ค่ะ สรุปแล้ว DMT ก็เป็นบริษัทที่มีธุรกิจหลักเดิมที่แข็งแกร่งมาก ๆ สร้างเงินสดได้ดี เป็นหุ้นปันผลสูงที่น่าสนใจ แต่ทั้งหมดนี้ก็เหมือนอยู่บนเส้นตายของสัมปทานที่กำลังจะหมดลงไปเรื่อย ๆ
ใช่ครับ กลยุทธ์ New S Curve ที่เขาพยายามทำทั้งการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานใหม่ๆ การใช้เทคโนโลยีผ่านบริษัทย่อยๆ เนี่ย ก็คือความพยายามที่จะสร้างอนาคตใหม่ให้กับบริษัทนั่นแหละครับ แต่ว่าความสำเร็จมันจะมากน้อยแค่ไหน หรือจะทันเวลาหรือเปล่า อันนี้ยังเป็นเครื่องหมายคำถามที่เราต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดจริง ๆ
ค่ะ งั้นประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ ที่อยากจะทิ้งท้ายให้ไปลองขบคิดกันต่อก็คือ ถึงแม้ DMT จะมีแผนกระจายความเสี่ยง มีแผน New S Curve ที่ดูชัดเจนและน่าสนใจนะคะ แต่คำถามสำคัญจริง ๆ ก็คือ ความพยายามเหล่านี้ ทั้งการประมูลโครงการใหม่ หรือธุรกิจจากบริษัทย่อยต่าง ๆ เนี่ย มันจะสามารถเติบโตแล้วก็สร้างรายได้ขึ้นมาทดแทนธุรกิจสัมปทานเดิมได้ทันการไหม แล้วก็ในสเกลที่มันใหญ่พอ ก่อนที่นาฬิกาจะนับถอยหลังไปถึงปี 2577 หรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่สุดของ DMT ในช่วงไม่กี่ปีข้างหน้านี้เลยค่ะ